ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Bike Brands วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ cruiser ที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี นั่นก็คือ Honda วี ที เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผสมผสานความดุดันและความหรูหราได้อย่างลงตัว Honda ได้ออกแบบ วี ที เอ็กซ์ รุ่นนี้ให้ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่รักการขับขี่ทางไกล และผู้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda วี ที เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับโครงสร้างเฟรมที่แข็งแรงและเส้นสายตัวถังที่เน้นความบึกบึน ไฟหน้าเลดทรงกลมสไตล์คลาสสิกผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ล้อแม็กขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความมั่นคงและความมั่นใจในการขับขี่ ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือออกทริปทางไกลก็สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจ ด้านเครื่องยนต์ Honda วี ที เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ V-Twin ขนาดใหญ่ให้แรงบิดมหาศาลตั้งแต่รอบต่ำทำให้การเร่งแซงหรือขับขึ้นทางชันเป็นไปอย่างง่ายดาย เสียงเครื่องยนต์ทุ้มลึกให้ความรู้สึกดุดันและทรงพลัง ระบบเกียร์ถูกปรับจูนให้เข้าเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล และยังมาพร้อมระบบระบายความร้อนที่ช่วยให้เครื่องทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแม้จะวิ่งระยะไกลต่อเนื่อง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ telescopic และด้านหลังแบบ Dual Shock ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีแม้บนถนนที่ขรุขระ ระบบเบรกหน้าหลังแบบดิสพร้อม เอ บี เอส ให้ความมั่นใจเมื่อเบรกกระทันหัน ปลอดภัยทั้งในสภาพถนนแห้งและเปียก Honda ยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้ขับและผู้ซ้อน เบาะนั่งนุ่มกำลังดีออกแบบให้รองรับสรีระลดความเมื่อยล้าระหว่างการเดินทาง มาพร้อมช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี และจอแสดงผลดิจิทัลที่บอกข้อมูลสำคัญอย่างครบถ้วน สรุปแล้ว Honda วี ที เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า คือมอเตอร์ไซค์ที่ตอบโจทย์ทั้งความแรง ความสบายและความสวยงามเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ cruiser สไตล์พรีเมียมที่สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ด้วยความมั่นใจและความภูมิใจ ถ้าคุณชอบความดุดันที่ผสมผสานกับความหรูหรา Honda วี ที เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด และนี่คือการรีวิวสั้นๆจากช่อง Bike Brands แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า